นี้อยู่กับสถาปนิกชื่อดังเลยที่เราหลาย ๆ ท่านนะคะน่าจะอยากจะทราบถึงเรื่องราวว่าการที่เรามีเครื่องครัวหรือมีดีไซน์ของเครื่องครัวที่สวยงามมาก ๆ นั้น เราจะต้องทำอย่างไร เพราะว่าบางคนเนี่ยมีเครื่องครัวที่สวยงามก็จริงแต่มันไม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในบ้านแต่ละรูปแบบกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะแต่ก่อนอื่นเลยต้องถามทางคุณกฤตนันท์ก่อนเลยว่าจุดแข็งนะคะของทาง Tecnoplus ค่ะก็คือการที่ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจนะคะมาจากเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนั่นก็คืออิตาลีเลย เห็นว่ามี Tecnoplus นะคะมีสตูดิโออยู่ที่นั่นด้วย อยากให้เล่าถึงแนวคิดความเป็นมาเป็นไปของสตูดิโอให้เราฟังก่อนนิดนึงค่ะ
ก็จริงๆอย่างอย่างที่ได้เล่าไปตอนตอน ที นะครับพอเราพยายามเน้นเรื่องดีไซน์มากขึ้นเนี่ยเราก็คิดคิดตอนแรกคิดหลายทาง คิดว่าจะ partner กับดีไซเนอร์คนไทยไหมหรือที่ไหนดีนะครับแต่ด้วยประสบการณ์ของเราเนี่ยเราทำงานกับคนอิตาลีมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เราคิดว่าคนอิตาลีเนี่ยเขามีความคิดนอกกรอบที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่แบรนด์ Tecnoplus เองก็อยากจะได้นะครับก็เลยเลยได้ทำการ research ว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปเปิดที่เมืองไหนดีนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมันมาลงตัวที่เมืองที่ชื่อว่าโรเวเรโตเนี่ยเอ่อผมได้ไปที่ตัวเมืองมานะครับก็ไปไปสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองมา จริงๆเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่ต้องบอกว่าไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นเมืองที่บรรยากาศนะมีความเป็นยุโรปอิตาลีแบบเต็มขั้นคือคือเป็นเมืองคล้ายๆสู่กึ่งตากอากาศนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ที่สำคัญไปที่สุดเนี่ยก็คือว่าโดยประวัติแล้วเนี่ยครับโรเวเรโตเป็นเมืองที่ผลิต modern artist ชื่อดังหลายๆท่าน
อืม
นะครับงั้นในตัวเมืองนี้เองเนี่ยมันมีมันมีวัฒนธรรมเรื่องของศิลปะที่กรุ่นอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็ในในวันที่ได้ไป visit โรเวเรโตก็ได้มีโอกาสไปที่ museum นะครับเป็น museum ของ contemporary art ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น museum ที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งภายในประเทศอิตาลีนะครับสิ่งที่ผมได้เห็นแล้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์คือตัว
ค่ะ
museum เนี่ยมันอยู่ติดกับตัวเอ่อ university ของเขาเลย
ค่ะ
งั้นในเมืองเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนในเชิง culture in art เนี่ยระหว่างมหาลัยกับตัว museum อยู่ตลอดเวลางั้นเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ภายในเมืองเองเนี่ยฮะก็จะมีจิตวิญญาณในความเป็นศิลปะ
อ๋อ
ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงไปเลือกตั้ง design center ที่เมือง
อ๋อก็ได้ทราบที่มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสตูดิโอที่สวยงามน่าสนใจมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์นะคะ อย่างที่บอกไปถามทางคุณสถาปนิกกันบ้างว่าณปัจจุบันนะคะผู้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกันซะเยอะมากๆได้ยินไหมคะขออนุญาตขอสัญญาณไมค์ให้ทางคุณพจน์นิดนึงนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ
โอเคได้เลยค่ะห้องครัวณปัจจุบันนี้ค่ะสำหรับมุมมองคนยุคใหม่มีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนคนอาจจะใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านซะเยอะแต่ณปัจจุบันค่ะผู้คนให้ความสำคัญในการอยู่ในบ้านทีนี้ครัวค่ะก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยอยากให้ให้ความเห็นตรงนี้นิดนึงค่ะว่าเป็นยังไง
ว่ ด้วยพื้นฐานเราเป็นคนไทยนะ
ค่ะ
ไทยเนี่ยจะมีการปรุงอาหารไทย
ค่ะ
เลยทำให้
เอาไมค์เข้าใกล้ปากนิดนึงโอเคค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแยกกันระหว่างครัวไทยและครัวที่อยู่ใน pantry ห้องนั่งเล่นนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยอุปกรณ์ต่างๆในครัวไทยเนี่ยมันมักจะเน้นใช้งานเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการการผัดกะเพราหรือว่าผัดผักบุ้งเนี่ยมันมันเกิด
ควันเกิดกลิ่นอ่า
หอมเกิดแสบตาพวกพริกเกลืออะไรต่างๆนะครับ มันจะไม่เหมือนกับทางยุโรปที่ที่เขามักจะปรุงอาหารในที่ไม่ได้มี
เฮิร์บมาก
เหล่านี้ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยจะต้องหนักหนัก heavy duty มากกว่าอุปกรณ์ของต่างประเทศนะครับซึ่งบ้านสมัยใหม่เนี่ยคนมักจะอยาก
ค่ะ
merge เขาเรียกว่าการดีไซน์แบบ fragmentation ก็คือการดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆ ให้มันสอดคล้องเข้าด้วยกันเช่น
อืม
ชุดครัวเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของห้องนั่งเล่น
ค่ะ
ก็อยู่ติดกับบาร์ทุกคนมองเห็นกัน
ค่ะ
เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่ครัวครึ่งหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ห้องนั่งเล่นอีกครึ่งหนึ่งมันเป็นเหมือนกับ seamless living
ค่ะ
นะ
ค่ะซึ่งอันนี้คือหมายถึงว่าเป็นครัวในยุคปัจจุบันที่เขาทำกันทีนี้เวลาจะออกแบบครัวต่างๆเหล่านี้เราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างคะเผื่อหลายๆท่านตอนนี้กำลังอยากจะออกแบบครัวพอหลังจากที่ฟังคุณพจน์พูดเสร็จปุ๊บเออนึกภาพออกแล้วแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะต้องคำนึงถึงอะไรเป็นพิเศษบ้างอยากให้แนะนำนิดนึงค่ะ
เอ่อเรื่องแรกเลยยังไงฟังก์ชันเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะฟังก์ชันต้องต้องเป๊ะนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ ต้องเสถียรนะฮะอันนี้แล้วก็มีเรื่องความปลอดภัยของอุปกรณ์ด้วย เพราะว่าการปรุงอาหารเนี่ยมีทั้งมลพิษแล้วก็ทั้งไฟไฟฟ้าทั้งน้ำทุกอย่างมันมันค่อนข้างมีมี risk factor อยู่อยู่เยอะอยู่นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการที่อุปกรณ์มันเสถียรแล้วก็ฟังก์ชันเป๊ะเนี่ยก็หายห่วงไประดับหนึ่งแล้ว แต่ว่านอกเหนือไปจากสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันมันเป็นความสวยงามของบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของทัศนียภาพ
ค่ะ
สุนทรียะอะไรต่างๆของการการชื่นชมในในการใช้ชีวิตของเรา
ส่ง
เพราะว่าเราอยู่ในห้องนั่งเล่นแบบนี้ครับแล้วมีตัวเป็น background อยู่เนี่ยถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นทัศนอุจาดก็คงจะไม่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญเหนือจากฟังก์ชันแล้วเนี่ยทัศนวิสัยต้องต้องได้ด้วยครับ
ค่ะ อืมก็คือเน้นไปในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่ใช้งานได้จริงตอบโจทย์ที่มาควบคู่กับดีไซน์ที่สวยงามเพราะว่าในยุคนี้ค่ะทุกคนมีโซเชียลเป็นของตัวเองเวลาเราถ่ายรูปถ่ายภาพยังไงก็ต้องเห็น
ใช่
background ข้างหลังถ้าเกิดว่าเรามีครัวที่สวยๆมันก็จะยิ่งทำให้ชีวิตของเขามันรู้สึกว่า happy มากยิ่งขึ้น ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถามทางคุณกฤตนันท์บ้างค่ะ พอทางสถาปนิกบอกเรามาแบบนี้แล้วว่า ครัวจะต้องมีทั้งเรื่องของฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริง รวมไปถึงเรื่องของทัศนียภาพเรื่องของดีไซน์ที่สวยงาม ตัวเนี้ยค่ะมันตอบโจทย์แล้วก็คล้องสอดรับกันกับคอลเลกชันใหม่ของเรายังไงคะ ตัวที่บอกไปว่าเป็นเวสต้ากับตัวโลเนรา
จริงๆต้องบอกว่าโจทย์โจทย์ที่คุณพจน์เล่าเมื่อกี้ครับ มันเป็น pain point ที่อยู่มานานมากแล้วนะครับในในอุตสาหกรรมเครื่องครัวโดยเฉพาะในประเทศไทยว่าเวลาที่สมัยก่อนแล้วกันเวลาที่ลูกค้าจะทำครัวในบ้านที่มันสวยๆเนี่ยก็มักจะมองไปที่แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยุโรปนะครับทีนี้แบรนด์ยุโรปเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีไฟที่แรงมากนะครับหรือกำลังดูดควันที่แรงมากนะครับมันก็จะเป็น trade-off ที่บางทีลูกค้าจะต้องเลือกว่าอยากได้ครัวสวยไหมแต่ว่าฟังก์ชันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นไหมนะครับจนตรงนี้เป็นจุดที่แบรนด์ Tecnoplus เองเนี่ยที่เราเปิดตัวทั้งในเรื่องของชูเรื่องฟังก์ชันแล้วก็ชูเรื่องดีไซน์คู่กัน
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากมาตอบโจทย์ pain point ตรงนี้
อาเรียกว่ามาช่วยปิดจุดที่หลายๆคนกังวลก่อนหน้านี้ได้สวยแต่ว่าฟังก์ชันอาจจะใช้ไม่ได้จริงบางคนได้ฟังก์ชันแต่ไม่ได้ทัศนียภาพแบบที่ทางคุณพจน์บอกไปนะคะทีนี้ต้องถามทางคุณพจน์ค่ะว่าตอนนี้ค่ะทาง
ว่า
Tecnoplus ของเรามีคอนเซ็ปต์นะคะที่ชื่อว่า Own Function plus Design ก็คือทั้งฟังก์ชันบวกกับดีไซน์ตัวนี้ค่ะถือว่าเป็นการใช้แนวคิดที่มาสอดคล้องกับการออกแบบของทางคุณพจน์ยังไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์ได้ได้เต็มๆเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาผมจะสเปคเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ให้ทางผู้อยู่อาศัยหรือเจ้าของบ้านเนี่ยก็ต้องคำนึงเลยว่าอุปกรณ์มันจะมันจะดูดสายตาไหมหรือถ้ามันดูดเนี่ยมันดูดแบบดีหรือมันดูดดูดแบบแย่งซีน
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างสมมุติการออกแบบห้องขึ้นมาหนึ่งห้องเนี่ยผมจะต้องมี hierarchy ของความสำคัญหนึ่งสองสามคือเช่นห้องนี้เราจะเน้นที่บรรยากาศ
ค่ะ
หลักนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรมีอะไรมาแย่งบรรยากาศโซฟาหรือถ้าเกิดมันจะมีอะไรมามันควรเป็น
ค่ะ
element ที่เสริมให้โซฟาผมเนี่ยดูสวยขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ขัดแย้งกันเกื้อหนุนกัน
ขัดแย้งกันไม่แย่งซีนกัน
ไม่แย่งซีนกัน
ประมาณนี้นะคะโอ้จริงๆแล้วค่อนข้างมีรายละเอียดแล้วก็ detail มากๆเลยเนาะบางทีเราอาจจะมองว่าแค่เครื่องครัวสวยงามก็จบแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเวลาเราดีไซน์ออกแบบพร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆภายในบ้านมันจะต้องลิงก์ไปด้วยกันได้ต้องสอดคล้องไปด้วยกันได้นะคะมันจะได้เป็นแบบลักษณะเดียวกันในโทนเดียวกันแบบนี้นะคะทีนี้อยากทราบว่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องครัวของทาง Tecnoplus ตัวนี้เนี่ยจะช่วยยกระดับชีวิตของผู้คนได้ยังไงบ้างคะ
เอ่อผมคิดว่ามันมันมันคือประสบการณ์การใช้ชีวิต
ค่ะ
ครับมัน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 ไม่ใช่แค่ฟังก์ชัน
ค่ะ
มันฟังก์ชันแน่นอนมันได้อยู่แล้วแต่ว่ามันมีอะไรที่อยู่เหนือฟังก์ชันขึ้นไปอีกมันเป็น background ของการใช้ชีวิตของ
ค่ะ
ครับเรามี สมาชิกในครอบครัวอาศัยอยู่เราเรามีปฏิสัมพันธ์กัน โดยที่เรามีอุปกรณ์เหล่านี้เป็น background และ background เหล่านี้ไม่
ขัดหู
ไม่ไม่ไม่ทำลายบรรยากาศบ้านและช่วยส่งเสริมให้บ้านเราเนี่ยยิ่งน่าอยู่ขึ้นไปผมเห็นมีการใส่ lighting ลงไปในอุปกรณ์อะไรต่างๆเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
lighting เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ambient ของบ้านที่ดีครับการมี lighting ที่ดีทำให้ห้องเราดูสวยงามขึ้น รื่นรมย์มาก
Mood and Tone มันสวยงามยิ่งขึ้น
ต้องครับผม
มีผลต่อความรู้สึก
ผมเห็นทางทางดีไซน์ของ Tecnoplus ก็พยายามเรื่องนี้เข้าไปทำให้เวลาผมเลือกสเปคอุปกรณ์อะไรเนี่ยก็เอมมาทาง Tecnoplus ก็จะอุ่นใจ
อ๋อ มันง่ายขึ้นจริงๆเนาะหรือว่าประสบความสำเร็จนะคะคุณกฤตนันท์ทำให้สถาปนิกทำงานง่ายขึ้น แล้วก็เลือกที่จะใช้ได้เหมาะกับบ้านในหลากหลายสไตล์นะคะ อย่างที่ทางคุณพจน์แจ้งไปว่าเรื่องของไฟมันสำคัญเรื่องของ mood and tone มันเป็นหลักจิตวิทยาเลย อย่างบางที่แบบไฟสว่างไป มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่ปลอดภัย ไฟมืดไปมันก็รู้สึกขมุกขมัว พอมันมีไฟสวยๆเข้ามาด้วยโดยที่เราไม่ต้องไปต่อเติมเพิ่ม อันนี้คือถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับการบิวครัวสำหรับคนยุคใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ยอดมากๆนะคะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพจน์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้กับทางคุณพจนฤทธิ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณพจน์มากๆนะคะสำหรับมุมมองเกี่ยวกับเทรนด์การออกแบบครัวนะคะไลฟ์สไตล์สมัยใหม่นะคะที่สอดคล้องกับแนวคิดของทาง Tecnoplus ค่ะบน Function Plus Design ให้อย่างชัดเจนนะคะคุณกฤตนันท์มอบของที่ระลึกให้นะคะภาพเป็นที่ระลึกได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่เราต้องเชิญสถาปนิกมาให้ความรู้กับทุกท่านเพิ่มเติมเพื่อให้คุณได้มั่นใจนะคะว่าของทาง Tecnoplus นั้นนะคะสามารถตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะกฤตนันท์ยังคงอยู่กับเราบนเวทีต่อก่อนนะคะเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งช่วงนะคะที่ทุกท่านน่าจะรอคอยอยากจะเจอเจอนะคะกับแขกรับเชิญคนพิเศษของทาง Tecnoplus ในวันนี้ค่ะ